สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวปั๊มลมของ Xiaomi นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็มีค่าส่ง สี่สิบห้า บาทนะ แต่ได้คอยคืน หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็เหลือประมาณ แปดร้อย กว่าๆกลางปลายๆนะครับลบไปเองแล้วกันนะ ผมก็ลืมไปแล้ว ก็ จัดส่งก็ไม่นานนะ ประมาณ สอง วันนะ ซื้อผมซื้อในโค้ดสิบห้าไอวันที่วันที่สิบห้านะครับ มันจะมันจะมีโค้ดลดอยู่ก็ชอบซื้อประมาณนั้นนะว่าถ้าเป็นแปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้าผมซื้อไม่เคยทันเลย อ่านะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัว ปั๊มลม แล้วก็ไอ้หัวแปรงที่เอาไว้สูบพวกลูกบอลนะครับอ่า แล้วก็ถุงใส่ นะไม่มีสายชาร์จให้นะครับ ที่ชาร์จก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชาร์จโดย ยู เอส บี ซี นะ ยู เอส บี ซี นะครับ ก็เสียบชาร์จปกติได้เลยครับ ใช้ที่ชาร์จมือถือที่เราเป็น ยู เอส บี ซี เสียบได้เลย เสียบก็จะมีไฟสีขาวติดตรงนี้นะครับ ที่อยากใช้งานนะครับ คือคู่มือมันเป็นภาษาจีนนะ ผมก็เลยไม่ได้โยนทิ้งไปแล้ว อ่านไม่ออก วิธีการใช้งานนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกปุ๊บ มันก็จะติดหน้าจอจะติดนะครับ คือปิดก็เสียบเข้าไป แค่นี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้มีกลัวเหมือนกันนะ ใช้ไปนานจะแตกป่ะนะครับ ไม่รู้มีอะไรเปล่า เพราะว่า ถ้าไปลองสูบดูเนี่ยมันก็จะมันก็ต้องเกิดความร้อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอุณหอากาศเนี่ยถูกอัดใช่ไหมเหมือนว่าเราเรียนกฎของบอยกฎของชานะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ที หนึ่ง อะไรเงี้ย พี สอง วี สอง ที สอง นะ อ่ามันก็จะอากาศถูกอัดให้ มีอะไรนะ pressure สูงขึ้นปริมาตรลดลงอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับอ่า ก็ นะหน่วยก็จะอ่าที่วัดมันจะเป็น พี เอส ไอ นะครับ อ่าแล้วก็แต่ก็จะมีโหมดอัตโนมัติให้นะครับมีจักรยาน มีมอเตอร์ไซค์ มีรถยนต์ มีลูกบอลอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ผมว่าตั้งเป็นหน่วย พี เอส ไอ ตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าในรถยนต์ในมอเตอร์ไซค์แต่รุ่นเนี่ยมันจะกำหนดค่าไว้ นะ เวลาการใช้งานนะครับก็ อ่ามันมีหรือแบบมันมีฟังก์ชันไฟฉายด้วยนะ ไฟฉายอย่างนี้ ก็ไม่ได้สว่างอะไรมากนะครับ ติดติดไว้ขำๆนะ ก็มีไฟฉายไฟกระพริบ แล้วก็กด กดหนึ่งครั้งเป็นไฟฉาย กดอีกหนึ่งครั้งเป็นไฟกระพริบ กดอีกครั้งเป็นปิด นะครับอ่า แล้วก็มี status ตรงนี้นะครับ ถ้าไฟนี้จะเต็มนะถ้าชาร์จไป ถ้าใช้ไปพักหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นสีส้มนั่นคือแบตจะเริ่มอ่อนแล้ว ประมาณนั้นนะครับ นะ แล้วก็บวกลบอุณหภูมิที่ตั้งก็คือตรงนี้นะครับ เพิ่มเอา แล้วแต่สเปครถเรานะครับ มันจะมีอยู่ ถ้าเป็นมอไซค์มันก็จะแปะอยู่ที่ด้านแถวที่พักเท้านะแล้วแต่รุ่นนะครับถ้าเป็นรถยนต์ก็จะแปะไว้ที่ขอบประตู แต่อุณหภูมิเนี่ยอย่างที่บอกนะครับจริงๆอ่าไม่ใช่อุณหภูมินะครับแรงดันที่ เราเติมลมยางเนี่ยมันมีผลแปรผันต่ออุณหภูมิ อ่าก็ง่ายๆคือถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นเนี่ย สูงสูงบางทีก็ต้องใช้แรงดันเยอะขึ้นนิดนึงแต่แนะแนะนำให้ เติมลมยางตอนที่รถจอดนิ่งๆพักหนึ่งอ่ะคือยางไม่ร้อนเกินไม่ร้อน อ่านะครับเพราะถ้าเราไปวิ่งวิ่งมาเนี่ยอุณหภูมิมันสูงขึ้นแรงดันมันจะสูงขึ้นเราต้องเติม มันควรจะเติมมากกว่าที่กำหนดไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรแนะนำให้เติมตอนเย็นยางเย็นๆนะครับเขาเรียกอะไรยางเย็นๆก็คือรถจอดอยู่ นิ่งๆสักพักหนึ่งนะครับแล้วค่อยเติมอ่า นะ วิธีการก็ เติมเวลาจะเติมครับก็กดตรงนี้นะครับปุ่มตั้งลมใส่ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้หัวมันเนี่ย ขันเข้าไปที่ศรนะครับ แล้วก็ ขันเข้าไปที่หัวจุ๊บเรานะครับแล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับ อ่าแค่นี้นะครับแล้วก็พอมันได้ปุ๊บมันก็จะตัดเดี๋ยวเรา ไปเติมกันนะครับ อ่ะอันนี้มาลองเติมโมไซค์นะครับ อ่า เหมือนเดิมนะแต่โมไซค์เนี่ยผมจะมีตัวทองแดงอะแดปเตอร์ให้มันงอนะครับเพราะมันจะง่ายกว่า อ่านะเราก็มาตั้งอ่ะตอนนี้วัดได้เท่าไหร่ เราตั้งเท่าไหร่นะครับอ่าผมจะเติมสักสามสิบสองแล้วกันนะครับ อ่าแล้ว ก็เร็วอยู่นะครับอ่า นี่นะครับแต่ผมก็แนะนำนะให้มีอะแดปเตอร์ งออย่างนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมมาหาซื้อมาไม่มีหลายแบบนะ งอเอียงเพราะว่า อ่ามอไซค์รุ่นถ้าเป็นอย่างผมมันเป็นล้อสิบสองนะครับ บางคนอ่ะมันก็มันจะชอบเอียงเอียงไอ้ตัวจุ๊บผมไม่แนะนำนะบางทีอ่ะ บางบางอันมันจะต้องดึงไปปุ๊บอ่ะจุ๊บรั่วตรงนี้ผมเคยเจอนะอ่าต้องระวังไว้นะครับก็โอเคนะครับลองเติมดูมอไซค์รถยนต์ก็ใช้ได้นะเร็วด้วยไม่ช้านะครับอ่าแต่ก็มันขึ้นอยู่กับ ไอ้อุณหอ่าแรงดันที่ใช้เนี่ยมันใช้ไม่เยอะมันก็เลยง่ายนะครับถ้าเราใช้แรงดันสูงเนี่ยจะอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับก็ไปลองดูกันนะครับก็โอเคนะเติม รถ รถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ ใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ